ผอ.ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวรุณรัตน์บุญเริ่มนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาราช 2 ภูคำค่ะ
ชื่อโครงการนี้ชื่อว่าอะไรคะ
โครงการนักข่าวพลเมืองรุ่นเยาว์ ผลิตสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันเทคโนโลยีหนึ่งชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายประวัติบุตนาครับ ชื่อเล่นชื่ออ๋อม อยู่ชั้นป.5 ครับ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรคะที่โรงเรียนเรา
อบรมนักข่าวพลเมืองรุ่นเยาว์
น้องทำอะไรบ้างคะกิจกรรมที่อบรม
ได้ฝึกการตัด
คลิป
ทำเป็นคลิปครับ
โดยใช้โปรแกรมอะไรคะ
ใช้โปรแกรม CapCut ครับ
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ
ไม่มีครับ ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไตรภูมิแพงศรีครับ อยู่ชั้นป.5 ครับ ชื่อเล่นชื่อภูมิครับ
วันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรคะ
นักข่าวพลเมืองรุ่นเยาว์ครับ
น้องทำอะไรบ้างคะ
ผมช่วยคุณครู สอนน้องตัดต่อ แล้วก็ ช่วยคุณครูถ่ายรูปครับ
ชื่อเด็กหญิงจิรนันท์โคตรโดดค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ อยู่โรงเรียนมหาราช 2 ภูคำค่ะ
วันนี้ได้เรียนกิจกรรมอะไรครับ
การตัดต่อวิดีโอค่ะ การทำข่าวค่ะ